หลายคนถามหาการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ปีหน้าการเลือกตั้งครั้งใหญ่นะครับ ที่จะมีการเลือกไปถึงสะท้อนไปถึงผู้นำประเทศคนต่อไปนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราต้องมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกันเกิดขึ้นก่อนนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคนโฟกัสไปถึงบรรดาตำแหน่งผู้ว่าต่างๆนะครับ โดยเฉพาะผู้ว่าเมืองหลวงอย่างผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งมาค่อนข้างยาวนานหลายสมัยนะครับจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เรียกได้ว่าล่าสุดเนี่ยสร้างความสั่นสะเทือนแล้วก็ตกตะลึงไม่น้อยครับ จากกรณีที่บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบตรนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีการประกาศตัวชัดเจนในการที่จะลงนะครับชิงตำแหน่งผู้ว่ากทม ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับแต่ล่าสุดครับเรียกได้ว่าสร้างความช็อกและตกตะลึงเจ้าตัวเนี่ยมีการประกาศโบกมือลาครับไม่ขอที่จะลงชิงสมัครในตำแหน่งผู้ว่ากทมต่อไปแล้วด้วยนะครับหลายเหตุผลหลายปัจจัยครับข่าวลือหนาหูโดยเฉพาะเรื่องการที่ว่ามีผู้ใหญ่ขอมานะครับเพื่อที่จะยุติปัญหาหลายๆอย่างนะครับกรณีที่ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแสดงท่าทีชัดเจนที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศต่อหน้าผู้สมัครสกครับที่ให้การสนับสนุนว่าตัดสินใจว่าจะไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมแล้วครับ จากการประกาศไม่ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมของบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยครับทำเอาช็อกผู้ที่สนับสนุนไปเหมือนว่าก็เพราะเนี่ยบิ๊กแป๊ะเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในการชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมนะครับ ซึ่งที่อาคารปานศรีนะครับอดีตที่ทำการของพรรคพลังประชารัฐนะครับปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสำนักงานของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผบตรครับที่ประกาศตัวลงสมัครผู้ว่ากทม ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับมีการเรียกประชุมสกทั้งห้าสิบคนครับที่จะลงสมัครในนามกลุ่มของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ครับตัดสินใจประกาศครับที่จะไม่ลงสมัครผู้ว่ากทม ทำให้สกทั้งหมดต่างตกตะลึงครับต่อการประกาศดังกล่าวเพราะว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ย ลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอครับไม่มีทีท่าเลยครับว่าจะถอดใจ โดยระบุครับว่าผมไม่อยากให้ผู้ใหญ่ที่เคารพต้องลำบากใจจึงขอยุติการลงสมัครผู้ว่ากทม โดย Thainews ออนไลน์เนี่ยได้รับได้รับรายงานเชิงลึกนะครับเป็นข่าวเปิดเผยครับว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้ตัดสินใจที่จะไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมเนื่องจากว่าเกิดปัญหาขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับ กรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเลขาธิการของพรรคเนี่ยประกาศที่จะส่งสกในนามพรรคพลังประชารัฐรวมถึงประกาศที่จะสนับสนุนและส่งผู้ว่ากทมมาก่อนหน้านี้นะครับโดยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยประกาศส่งสกในนามพรรคทั้งหมดห้าสิบเขตครับขณะที่ทางบิ๊กแป๊ะก็มีคนที่จะลงสมัครทั้งแล้วทั้งห้าสิบเขตเช่นกัน หมายความว่าถ้าลงไปเท่ากับต้องไปแข่งขันกันเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางก่อนหน้านี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์เคยปรารภด้วยครับว่าไม่ต้องการที่จะแข่งกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมคนปัจจุบันครับเพราะถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตั้งแต่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับอีกทั้งในระยะหลังนี่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมีทีท่าหันไปสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินมากกว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์จึงอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ไม่ได้กลัวว่าจะพ่ายแพ้หรือว่า ไม่คว้าชัยกรณีที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับแคนดิเดตอีกคนหนึ่งในการลงสมัครตำแหน่งผู้ว่ากทมที่มีผลโพลคะแนนนำครับเนื่องจากนายชัชชาติเนี่ยต้องไปแย่งฐานเสียงเดียวกันกับกลุ่มของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับประธานพรรคไทยสร้างไทยนะครับหรือว่าแม้แต่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยและแล้วก็พรรคก้าวไกลเช่นกัน ในขณะที่ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์จะต้องไปแข่งกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับซึ่งมีฐานเสียงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน การตัดสินใจครั้งนี้สาเหตุหลักก็คือไม่ต้องการให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพต้องลำบากใจ เหตุผลของการตัดสินใจในวันนี้ก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยขอมาให้ถอนตัวครับและอาจจะให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยไปทำงานการเมืองด้านอื่นนะครับสรุปก็คือบิ๊กแป๊ะนะครับการลงสมัครผู้ว่ากทมครั้งหน้าจะไม่มีชื่อนะครับของผู้ชายที่ชื่อว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแน่นอนครับเจ้าตัวประกาศอย่างเป็นทางการ นี่นะครับก็แน่นอนครับว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐสืบสาวต้นสายปลายเหตุไปนะครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ